โครงการนี้นะคะมีมาเพื่อว่ารองรับสังคมผู้สูงอายุในอนาคต ปัจจุบันเราจะเห็นนะคะว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีจำนวนเยอะขึ้น และที่สำคัญผู้สูงอายุในวันข้างหน้าเนี่ยเป็นคนที่ยังเก่งอยู่ ยังขับรถได้อยู่ ถ้าเราไม่มีการระวังหรือเตรียมความพร้อมในการขับขี่นะคะบนท้องถนนเนี่ย อันตรายอาจจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุเอง หรือเกิดขึ้นกับผู้ใช้ท้องถนนร่วมกันนี่เป็นประเด็นที่ทำให้คณะแพทยศาสตร์นะคะจุฬาแล้วก็คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาเนี่ยร่วมมือกันทำโครงการที่จะประเมินนะคะความสามารถในการขับรถของผู้สูงอายุ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะเพื่อประเมินศักยภาพของการขับขี่บนท้องถนน เราทำเหมือนจริงเลยก็คือจะมีจอคอมพิวเตอร์นะคะ3จอเปรียบเสมือนเป็นเหมือน กระจกหน้าของรถจริงๆแล้วเวลาที่เปลี่ยนเลนหรือว่าเวลาที่มีรถแซงหรือมีรถคันข้างหน้าเบรกนะการเหยียบเบรกแล้วก็จะ record จับเวลาเอาไว้นะดูว่าเหมาะสมแค่ไหนการเปลี่ยนเลนแล้วก็จะ record นะคะหรือว่ามีกล้องคอยจับว่ามีการดูกระจกมองข้างหรือเปล่าทุกอย่างเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าประเมินเสมือนจริงเลยนะคะนอกจากนั้นเราจะทำการทดสอบด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะประเมินสมองอย่างละเอียดเลยเพื่อดูว่าทักษะของการขับรถเนี่ยกับทักษะของสมองเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะคะอันนี้เราก็จะทำในผู้สูงอายุนะคะเพื่อที่จะหาความสามารถเฉลี่ยของผู้สูงอายุในอายุต่างๆและในคนกลุ่มที่มีความสามารถของสมองอย่างปกติกับผู้ที่เริ่มมีความเสื่อมของสมองค่ะ ผู้สูงอายุที่มีปัญหาเริ่มเข้าสู่สมองเสื่อมตอนต้นหรือกำลังจะเข้าสู่ความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมเนี่ยมีความสามารถในการขับรถเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะสำคัญคือเราอาจจะห้ามเขา 100% ไม่ให้ขับรถไม่ได้แต่เราจะหาเครื่องมือมาช่วยอาจจะมีเครื่องช่วยในรถนะคะในการเตือนก่อนไปเลนหรือมีเซ็นเซอร์หรือมีมอนิเตอร์เพื่อดูระยะห่างแค่นี้แหละค่ะก็จะทำให้เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยกลับมาสู่สังคมเราแล้วก็บนท้องถนนทั้งตัวผู้ขับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ใช้ถนนร่วมกันค่ะ